ทีม Smooth Brain นะคะ จะมานำเสนอไอเดีย ให้กับทุกท่านเป็นทีมสุดท้าย ขออนุญาตนับถอยหลังให้เลยค่ะ สาม สอง หนึ่ง เชิญค่ะ
ในปี สองห้าหกหก นะครับ มีผู้สูงอายุจำนวนมากถึง สองหมื่นหกพัน คน ที่เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพออนไลน์นะครับ และคิดเป็นมูลค่ารวมมากถึง สองพันห้าร้อย ล้านบาท แล้วเราจะทำอย่างไรให้ได้บ้างนะครับ ถึงจะเป็นตัวช่วยในการช่วยลดจำนวนคนเหล่านี้ สวัสดีครับ พวกเราทีม Smooth Brain นะครับ วันนี้จะมาช่วยนำเสนอ solution ที่จะช่วยคอยตอบคำถาม และคอยสร้างความปลอดภัยในการใช้งานเทคโนโลยีให้ผู้สูงอายุนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับยายแอ๋ว ยายแอ๋วเป็นคุณยายอายุ หกสิบสอง ปีนะครับ ที่มีโทรศัพท์มือถือ ปกติอยู่บ้านคนเดียวนะครับ เพราะว่าลูกหลานมักจะออกเวลาออกไปข้างนอกนะครับ และไม่มีเวลาให้กับยายแอ๋ว ดังนั้นเมื่อยายแอ๋วเกิดข้อสงสัยและเกิดคำถามในการใช้งานเทคโนโลยีเนี่ย ก็ไม่มีใครที่พร้อมจะตอบคำถามยายแอ๋วอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้นะครับ ยายแอ๋วยังมีความกังวลเรื่องความปลอดภัยนะครับ จากการรับรู้ข้อมูลข่าวสารว่ามีมิจฉาชีพออนไลน์จำนวนมากที่คอยหลอกลวงผู้สูงอายุนะครับ และไม่ใช่แค่ยายแอ๋วนะครับ ยังมีผู้สูงอายุอีกมากมายที่เราไปทำการสอบถามมานะครับ ที่ประสบปัญหาและก็มีความกังวลเรื่องการปลอดภัยในแบบเดียวกัน ทำให้เราทราบนะครับว่าการที่เราปล่อยให้ผู้สูงอายุต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว ไม่มีใครคอยตอบข้อสงสัย ตอบคำถาม หรือให้คำปรึกษาที่น่าเชื่อถือ ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราปล่อยให้มีผู้มิจฉาชีพได้รับเหยื่อในการหลอกทางออนไลน์มากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเอง แล้วเราสามารถทำอะไรได้บ้างครับ นี่แหละครับจึงเป็นที่มาของเราหลานเอง ไลน์แชทบอทหลานอัจฉริยะที่พร้อมจะคอยตอบคำถาม และให้คำปรึกษา และช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยของผู้สูงอายุอย่างสม่ำเสมอ โดยหลานเองนะครับจะตอบคำถามผู้สูงอายุด้วยคำพูดที่เรียบง่าย มีวิธีการที่เรียบง่ายชัดเจน และไม่ใช้คำศัพท์ technical term มากเกินไป หรือคำศัพท์เทคนิคที่ยุ่งยากในการเข้าใจนะครับ และมีรูปภาพประกอบ เมื่อเทียบกับ ChatGPT นะครับ จะเห็นได้เลยว่า ChatGPT จะมีคำตอบที่ยาวนะครับ และต้องมีการถามถึงหลายครั้ง กว่าจะได้คำตอบที่ผู้สูงอายุสามารถเข้าใจได้โดยง่าย นอกจากนี้นะครับ เราทราบมาว่าผู้สูงอายุมีปัญหาในการจินตนาการถึงคำถาม ที่จะใช้ในการถามกับ เอ ไอ เหล่านี้ ซึ่งทำให้ผู้สูงอายุไม่สามารถใช้งานได้อย่างราบรื่น และรีดประสิทธิภาพของ เอ ไอ ได้อย่างเต็มที่ พวกเราจึงมีการแนะนำคำถามนะครับ เพื่อให้ผู้สูงอายุมีจินตนาการที่จะถามต่อไปได้เรื่อยๆ และใช้งานเราคุยอย่างเราได้เป็นอย่างเป็นธรรมชาติครับ ต่อมานะครับ เพื่อให้งานของเราเข้ากับวิถีชีวิตของผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้น เราจึงมีการแนะนำข้อมูลหรือประโยชน์จากแอปพลิเคชัน เมื่อผู้สูงอายุเข้าไปในที่ต่างๆ ที่มีแอปพลิเคชันสามารถช่วยงานได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อผู้สูงอายุไปที่โรงพยาบาลที่มี beacon ติดอยู่นะครับ ที่แห่งนี้มีผู้สูงอายุจำนวนมาก เราจะทำการแนะนำประโยชน์ของแอปพลิเคชันโรงพยาบาลที่ช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถจองคิวจากที่บ้านได้ทำให้ผู้สูงอายุสามารถไปใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีได้มากยิ่งขึ้นนะครับ และเมื่อผู้สูงอายุถามคำถามเรื่องสุขภาพที่มีความ sensitive และละเอียดอ่อน เราจะทำการแนะนำช่องทางในการปรึกษาปัญหาสุขภาพจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เช่นการปรึกษาแพทย์สุขภาพจิต หรือการปรึกษาจากกระทรวงพมนะครับทำให้ผู้สูงอายุสามารถได้รับคำปรึกษาที่มีความน่าเชื่อถือทางด้านสุขภาพ ได้ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของอาการ ไม่ต้องรอจนบานปลาย และเป็นภัยต่อผู้สูงอายุเองเลยนะครับ ในเรื่องความปลอดภัย หลานเองสามารถช่วยในการตรวจสอบข่าวปลอมและ เอส เอ็ม เอส ให้กับผู้สูงอายุได้ ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ผู้สูงอายุทำการแชร์ข่าวที่ตัวเองสงสัย หรือเนื้อหาที่ตัวเองไม่มั่นใจ มาที่ ไลน์ Chatbot ของเรา ไลน์ Chatbot ของเรานะครับจะช่วยในการตรวจสอบและพิจารณาข่าวเหล่านี้ให้นั่นเองครับ แล้วอาจจะสงสัยนะครับว่าเราจะตรวจสอบหลักการนี้ได้ยังไง เราจะมีวิธีในการตรวจสอบข้อมูลที่ผู้สูงอายุสงสัยได้ยังไงนะครับ ทางหลานเองนะครับจะรับข้อมูลหรือเนื้อหาที่ผู้สูงอายุสงสัยนะครับ มาตรวจสอบกับแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่เราเตรียมไว้นะครับ ซึ่งเป็นศูนย์ anti fake news ที่มีการนำข่าวปลอมที่มีการแชร์แชร์เนี่ยมาตรวจสอบสถาบันต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ศูนย์ anti fake news ก็ไม่สามารถครอบคลุมเนื้อหาทุกอย่างในโลกใบนี้ได้นะครับ ต่อต่อมาก็คือเราจึงจะใช้ เอ ไอ หลานของเราเนี่ยในการช่วยพิจารณาหลักการนะครับ ใช้หลักการในการตรวจสอบข่าวปลอมที่เราพร่ำสอนผู้สูงอายุในการสอน เพราะว่าหลายครั้งนะครับที่เราพยายามสอนผู้สูงอายุ และผู้สูงอายุก็มีความยากในการเข้าใจหลักการและพิจารณาข่าวด้วยตัวเอง จะดีกว่าไหมนะครับ ถ้าเราไม่สอนผู้สูงอายุ แล้วมาสอนหลานของเราแทน และให้หลานของเราช่วยพิจารณาข่าวปลอมแทนผู้สูงอายุนะครับ นี่เป็นตัวอย่าง demo นะครับในการใช้งานกับผู้สูงอายุนะครับคณะกรรมการสามารถลองสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ใช้งานไปด้วยกันได้นะครับ จะเป็นตัวอย่างของการแชร์ข่าวปลอมไปที่หลานของเรานะครับ อย่างเช่นอันนี้คือยกตัวอย่างเรื่องมีวัสดุนี้ตกค้างจาก เอส ซี บี อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นเรื่องจริงไหม เราก็ช่วยตรวจสอบและให้ข้อมูลและเหตุผล เพื่อประกอบกับการตัดสินใจและพิจารณาของผู้สูงอายุได้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องเทคนิคของงานเรานะครับ หลักการทำงานทางเชิงเทคนิคของงานเราเป็นยังไงนะครับ หลานเองนะครับประกอบด้วย เอ ไอ หลายตัวนะครับที่มีหน้าที่และความสามารถที่แตกต่างกัน โดยจะมี เอ ไอ ตัวกลางนะครับที่คอยคัดแยกคำถามของผู้สูงอายุ และนำไปให้ เอ ไอ แต่ละตัวที่มีความสามารถเฉพาะทางเกี่ยวกับด้านนั้นนะครับ เป็นคนพิจารณาและทำงานเหล่านั้นให้นะครับ ต่อมาเรื่อง Market Size นะครับ เราคาดหวังลูกค้าที่จะใช้งานหลานเองในช่วงเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน คนนะครับ และ cost ต่อคนเนี่ยที่เราคิดไว้เนี่ยจะอยู่ที่ สิบจุดแปด บาทต่อคน วิธีการเก็บตังค์นะครับ เราจะเก็บตังค์ผ่านแพ็กเกจดั้งเดิมที่ผู้สูงอายุใช้อยู่แล้ว เพราะเราทราบว่าผู้สูงอายุมีความยากที่จะเปลี่ยนแปลงแพ็กเกจ และเมื่อใช้อะไรมาแล้วเนี่ยก็จะใช้ต่อเนื่องอย่างยาวนานนะครับ และไม่เปลี่ยนแปลงเลย ดังนั้นเราจะคิดเป็นแพ็กเกจเสริมราคา ยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ บวกไปกับแพ็กเกจเดิมของผู้สูงอายุ โดยจะคิดกำไรเนี่ยอยู่ได้ที่ประมาณ แปด ล้านบาทต่อเดือนครับ โอกาสนะครับ ในเมื่อเราเก็บพฤติกรรมนะครับ แล้วเราทราบว่าผู้สูงอายุมีความสงสัยเรื่องอะไร มีความสนใจเรื่องอะไร และประสบพบเจอปัญหาในการใช้เทคโนโลยีหรือข่าวปลอมเรื่องอะไรนะครับทำให้เรามี Big Data นะครับ เกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้งานของผู้สูงอายุ ซึ่งสามารถเป็นประโยชน์นะครับกับหน่วยงานเช่นโรงพยาบาล สสส หรือกระทรวงพม ที่จะนำไปใช้ในการพัฒนางานที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุได้ครับ แล้ววันหนึ่งนะครับเมื่อแพลตฟอร์มของเราเนี่ยเข้าถึงผู้สูงอายุแล้ว เป็นช่องทางการค้นหาใหม่ เป็นคนที่เขาไว้ใจนะครับในการที่จะปรึกษาและก็สอบถามแล้วนะครับ เราสามารถใช้แพลตฟอร์มหลานเองเนี่ยเป็นตัวการในการช่องทางในการสื่อสารข่าวสารหรือข้อมูลนะครับไปที่ผู้สูงอายุได้ เมื่อมีหน่วยงานรัฐต้องการประชาสัมพันธ์ผู้สูงอายุเรื่องอะไร ก็สามารถใช้หลานเองเป็นตัวการในการสื่อสารได้ครับ ผู้สูงอายุนะครับจะได้รับอะไร จะได้รับความมั่นใจในการใช้งานครับ เพราะผู้สูงอายุไม่ต้องเก็บข้อสงสัยไว้กับตัวเองเพียงคนเดียว ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยเพียงคนเดียว ก็จะมีความมั่นใจและมีความกล้าที่จะเปิดใจใช้งานเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ และเราเข้าถึงได้ครับ ในเมื่อหลานของผู้สูงอายุไม่พร้อมจะตอบคำถามตลอดเวลา หลานเองของเราจะเป็นคนที่พร้อมตอบคำถามและให้คำปรึกษากับผู้สูงอายุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเอง มาเลยครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถใช้ชีวิตร่วมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้ อย่างไร้กังวล และมีความสุขไปด้วยกันกับหลานเองครับ พวกเราทีม Smooth Brain ขอบคุณครับ
ขอบคุณ Smooth Brain ค่ะ อันนี้เสียงเชียร์ใช่ไหม ไม่ใช่แบบสุดท้ายแล้ว <laughs> มายังไม่หมดนะคะ Last but not least ก็คือ สี่ นาทีสุดท้ายกับการถามตอบจากกรรมการค่ะ
อ่ะผมถามเลยอะไรอยู่ข้างหลัง L ตัว เอ ไอ ข้างหลังคืออะไรครับ
ตอนนี้นะครับเราใช้ Gemini นะครับเป็น background เบื้องหลัง แล้วก็มีการ fix prompt fix resource นะครับว่า Gemini จะไปหาข้อมูลจากตรงไหนนะครับแล้วก็ป้อนหลักการในการพิสูจน์หรือเอ่อตรวจสอบเทคโนโลยีอะให้กับเอ่อ
อืม
แอล แอล เอ็ม ของเราที่เราเลือกมานะครับ แต่เราไม่ได้ fix ว่าจะต้องเป็น Gemini หรืออะไรนะครับ เพราะเรารู้ว่าเอ่อ แอล แอล เอ็ม เหล่านี้เนี่ยมีการพัฒนาและมีการออกใหม่ตลอดเวลา เราจึง fix ที่หลักการและ logic ของเรา แต่ว่าพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตามเทคโนโลยีที่ดีขึ้นตลอดเวลาครับ
คุณรู้ไหมว่าตลาดแชทบอทแม่งโคตรเยอะเลยในประเทศไทยโคตรเยอะเลยคำถามคือผมไปใช้แชทบอทเจ้าอื่นแล้วก็ไป
ครับผม
train มันก็เหมือนคุณเป๊ะเลย
อ่าเราได้มีการสอบถามผู้สูงอายุนะครับ
มันต่างกันยังไง เออมันต่างกันยังไงใช่เออ
อ่าเราได้มีการสอบถามผู้สูงอายุว่าเข้าถึง เอ ไอ บ้างไหมนะครับ หรือว่าเวลาจะลองใช้อะไรใหม่ๆเนี่ยลองใช้จากอะไรนะครับ เราถามที่เราลองไปถามมาเยอะๆนะครับ ทราบว่าปัจจุบันก็ใช้ Google ในการค้นหาอยู่ และคำว่า เอ ไอ เนี่ยหรือ แอล แอล เอ็ม ที่เขาทำมาเพื่อคนทั่วไปเนี่ยเป็นเรื่องที่ไกลตัวผู้สูงอายุมากนะครับ และยังไม่มีใครที่เป็นเจ้าแรกที่เขาพยายามจะเจาะเข้าถึงผู้สูงอายุจริงๆนะครับ เพราะว่าหลายๆเจ้าอย่างอลิสาที่อยู่ในไลน์เหมือนกันนะครับ พยายามทำกว้างๆให้ตอบโจทย์คนทุกคน มีการเพิ่มการสร้างรูปภาพหรืออะไรมาที่ไม่ได้มีความไกลตัวกับผู้สูงอายุพอสมควรนะครับ เราต้องการจะเป็นเจ้าแรก นอกจากนั้นนะครับ ผู้สูงอายุกังวลเรื่องความปลอดภัยของเนื้อหาใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่เรามีคือถ้าเรา deploy กับ เอ เอ เอส เอ เอ เอส นะครับเป็นค่ายมือถือที่มีฐานลูกค้าเป็นผู้สูงอายุที่เชื่อใจมากที่สุดนะครับ มันเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือและสร้างเครดิตให้กับข้อมูลของเรา และสามารถเป็นที่หนึ่งในใจให้กับผู้สูงอายุได้ครับ
ฉะนั้นคุณมันจะกลายเป็นไม่ใช่แชทบอทแล้วล่ะทำยังไงให้ผู้เข้าถึงผู้สูงอายุให้ใช้แชทบอทมากกว่า
อ่ะอันนี้เราจะเข้าถึงผู้สูงอายุและเข้าใจเราได้ยังไงใช่ไหมครับ
จริงแชทบอทอะไรก็ได้ อืม
อ่ะข้อแรกนะครับ ช่องทางแรกที่เราอยากจะขายเนี่ยคือลูกหลานครับ เพราะในเมื่อลูกหลานกังวลเรื่องความปลอดภัยพ่อแม่ แต่ไม่มีเวลาที่จะมาคอยตรวจสอบอะไรให้ ลูกหลานต้องการใครสักคนที่จะมาแทนเขาตอนที่เขาไม่อยู่บ้าน ทำให้เขาไม่ต้องเสียเวลาตัวเอง หรือว่าต้องเอาเวลาของเขามาดูแลแล้วก็ผู้สูงอายุมากเกินไปนะครับ เราจะผ่านลูกหลานครับ
ระหว่างให้ information กับไม่ให้โดนหลอกเนี่ยเราแนะเราเน้นอันไหนมากกว่ากันครับ
จริงๆ แล้วทั้งสองอย่างต้องมาคู่กันเพื่อให้ผู้สูงอายุเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันในการป้องกันมิจฉาชีพนะครับ เพราะว่าการที่ผู้สูงอายุเนี่ยไม่รับรู้ในเรื่องบางเรื่อง
แต่น้องเข้าใจใช่ไหมครับว่าต้นทุนทางเทคโนโลยีในการทำสองอย่างพร้อม ๆ กันมันสูงมากใช่ไหม
ครับผม
เพราะอันหนึงเนี่ยมันต้องกว้างและเยอะ ถามอะไรก็รู้หมดกับอีกอันหนึงเนี่ยมันต้องไล่ให้ทัน call center ที่จะมีเทคนิคใหม่ๆมาตลอดเวลา
อืมครับ
แน่ใจว่าจะทำสองอย่างพร้อมกัน
จริงๆ เราคิดว่าเราทำได้ครับ เพราะว่าส่วนการที่ดูแลมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยครับ มันมี logic แล้วมันไม่ได้ใช้ เอ ไอ ทุกตัวพร้อม ๆ กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นอธิบายแบบเป็นรูปธรรมเลยนะ part แอล แอล เอ็ม ผมไม่สงสัยเดี๋ยวนี้ แอล แอล เอ็ม มันมีทั่วไปหมด มันเจาะแจ๊เป็นภาษาคนได้อยู่แล้ว
ครับผม
แต่ทำยังไงมันถึงจะสมมติว่ารู้ทัน call center เนี่ยครับเราน้องบอกว่าจะดีไหมถ้าจะสอนหลานให้เข้าใจ ลองอธิบายด้านเทคนิคมาเลยว่าวิธีสอนหลานให้เข้าใจว่าอันเนี้ยคือการการหลอกเนี่ยหลักการคือทำยังไงครับ ใช้เทคโนโลยีอะไร
จริงๆ call center นะครับ เรายังไม่ได้ implement ในปัจจุบันนะครับ แต่ว่า
ไม่หมายถึงว่าไม่ให้โดน call center หลอก
อ๋อ สอน เอ ไอ ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่ะอย่างผมขอยกตัวอย่างเป็นที่มีได้ไหมครับ เพราะว่า logic มันใกล้เคียงกันนะครับ อย่างณปัจจุบันนะครับ เราจะทำเองเหมือนเราเป็นหลานที่อยู่กับเขาใช่ไหมครับ แล้วเราเอา logic มาช่วยจับใช่ไหมครับ อย่างเรามีจริงๆเปิด appendix ได้นะครับ เรามีเกณฑ์ หก ข้อใช่ไหมครับที่ช่วยตรวจสอบว่าใครเป็นคนโทรมา หรือว่าเอ่อความน่าเชื่อถือของแหล่งเป็นยังไงใช่ไหมครับ สมมติผู้สูงอายุมาถามเราว่าอันเนี้ยจริงไหมใช่ไหมครับ เราจะช่วยถามย้ำผู้สูงอายุว่าผู้สูงอายุอันเนี้ยใครเป็นคนโทรมาน่าเชื่อถือได้ไหม หรือจริงๆแล้วอย่าง call center ใช่ไหมครับที่มีอ่า who's call ที่ช่วยตรวจสอบแล้วอะถ้ามันอยู่นอกขอบเขตของไลน์เราเราสามารถสอนผู้สูงอายุใช้
เราจะโปรแกรมไอ
who's call ได้
เราจะโปรแกรม เอ ไอ ยังไงครับ ให้รู้ว่าในกรณีเนี้ยจะต้องบอกผู้สูงอายุให้ถามคำถามอะไรบ้าง
อ๋อ อย่างเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ตอนเปิดมาใช่ไหมครับ เราจะมีการแนะนำคำถามให้เลย ผู้สูงอายุจะไม่ต้องคิดเองว่าจะต้องส่งอะไรมาให้เราหรืออะไรมาให้เราอะครับ เมื่อผู้สูงอายุบอกว่าสงสัยเรื่องอะไร เราจะบอกว่าต้องทำยังไงถึงจะถามเราได้ ต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเพื่อให้เราช่วยพิจารณาได้อะไรเงี้ยครับ
ทีมสุดท้ายแล้วผมขอคอมเมนต์นิดนึงนะครับ
ได้ได้ครับ
คือจริง ๆ แล้วอันเนี้ยครับมีประโยชน์มาก ๆนะครับ ไม่ใช่เฉพาะผู้สูงอายุเลย ผมว่าสังคมทั้งสังคมเลยนะครับ
ครับ
อ่าเพราะว่าเทคโนโลยีมันจะมันจะแบบดูเนียนขึ้นเรื่อยๆอะแล้วการที่คนจะถูกใครสักคนหลอกโดยการใช้เทคโนโลยีมันจะง่ายมาก แต่ว่าความท้าทายของทีมเนี่ยครับคือเรายังมอง เอ ไอ เป็น black box อยู่ แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็น silver bullet somehow มันจะรู้
ครับ
ถ้าถ้าอินกับโจทย์นี้จริงๆอะครับจะเป็นเวลาในการไปดูเลยว่า แล้วเราจะโปรแกรมมันได้ยังไงนะ ให้มันรู้เท่าทันใช่ไหมครับ
ครับ
โดยเฉพาะถ้าเกิดเราทำในนาม เอ ไอ เอส เนี่ย แล้วเขาถามมาแล้วมันตอบผิด หรือถามมาแล้วบอกว่าไม่ได้หลอกเนี่ย มันก็จะกระทบในแง่ความน่าเชื่อถือขององค์กรเยอะมาก
ครับ
แนะนำให้น้องลงไปต้องไปลง detail มาครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
Smooth Brain ด้วยนะคะ ขอบคุณท่านคณะกรรมการค่ะ